พอหนูได้เจอแนท หนูจะบอกเลยนะว่าแนทอะเป็นเด็กที่ถ่อมตนมาก ถ่อมตน ถ่อมตัว สุภาพ เกรงใจ ให้เกียรติผู้อื่น แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารัก แนทเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่สูง แต่เวลาเขาเป็นเด็กเขาก็มี moment ที่เขาเป็นเด็ก มีงอน มีงอน มีน้อยใจ มีน้อยใจ มีงอน มี เขาก็มีเพราะเขาเป็นเด็กนะคะ หนูอยู่กับเขาเนี่ยเขาก็เรียกหนูมาเป็นพี่สาวแท้ๆแม่ไหมเขาก็เรียกหนูว่าเป็นลูก เหมือนเป็นลูกคนโต พอหนูได้เจอแนท หนูจะบอกเลยนะว่าแนทอะเป็นเด็กที่ถ่อมตนมาก ถ่อมตน ถ่อมตัว สุภาพ เกรงใจ ให้เกียรติผู้อื่น แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารัก แนทเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่สูง แต่เวลาเขาเป็นเด็กเขาก็มี moment ที่เขาเป็นเด็ก มีงอน มีงอน มีน้อยใจ มีน้อยใจ มีงอน มี เขาก็มีเพราะเขาเป็นเด็กนะคะ หนูอยู่กับเขาเนี่ยเขาก็เรียกหนูมาเป็นพี่สาวแท้ๆแม่ไหมเขาก็เรียกหนูว่าเป็นลูก เหมือนเป็นลูกคนโต